จุดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานจ้า หมุนแล้วจ้าหมุนแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้ว ยอดครับพี่น้อง ยอดบั้งไฟ20 ล้านบั้งแรกขึ้นไปอย่างสวยงาม โอ้โห อันนี้บั้งไฟจักล้านค่ะนี่
10 ล้าน
10 ล้านลำแรกวะค่ะนี่ บั้งแรก บั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกค่ะพี่น้องกำลังเคลื่อนเข้าสู่ฐานจุดนะจ๊ะ
บั้งสอง 16 นาฬิกา
ปีนี้ไม่ได้20 ล้านนะจ๊ะพี่น้องเพราะปีกายนี่แตกไปแล้ว สาวผู้ไทยก็มาเบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องปีกายนี่ ขึ้นไปได้น้อยนึงแตกเสียดายนะคะปีนี้เพิ่นมีเอส20 ล้านนะจ๊ะพี่น้องเอสแค่10 ล้าน10 ล้านนี่หลายบ้างอยู่บ่นะจ๊ะ
มีอยู่สองบั้ง
อ๋อสองบ้างบ้างนี้เป็นบ้างแรกบ่นี่ที่จะจุดเนาะ ถ้าไปลุ้นนำกันถ้าไปเบิ่งนำกันถ้าพี่น้องบั้งไฟ10 ล้าน
อารุ่นไก่บ่ได้เด้อ จังได๋เพิ่นให้ออกไปรุ่นเพิ่นเด้อ เพิ่นบ่ให้อยู่ในนี้
<laughs> ส่วนมากเขาก็ไม่ให้เข้าใกล้นะจ๊ะพี่น้องไปะเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆส่วนเราจะไปดูใกล้ๆค่ะพี่น้องไปะ <laughs>
ไปทายเบิ่งลูก
ตอนนี้ เฮากำลังย่างไปเบิ่งบั้งไฟ10 ล้านนำกันใกล้ๆจ้าพี่น้อง เราจะไปดูบั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกที่จะจุดในวันนี้นะจ๊ะ โอ้โหคนก็เยอะมากค่ะพี่น้องคนเยอะมาก บั้งไฟตะไล10 ล้านค่ะพี่น้อง กำลัง วางลงฐานจุดนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นฐานจุดแล้วเดี๋ยวเฮาออกไปเบื้องข้างนอกนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันจะอันตรายเกินนะจ๊ะ ไปจ้ะไปอยู่ข้างนอกกันจ้ะ ไปอยู่มองเก้าพุ่นเลยค่ะพี่น้องอันนี้บั้งไฟ10 ล้านนะคะความแรงมันก็จะแห้งกว่าบั้งไฟแสนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างนอกกันจ้า ตอนนี้ ผู้คนนะคะพี่น้องมาลุ้นมาชมบั้งไฟ10 ล้านหลายค่ะพี่น้องอยู่ใกล้มากด้วยนะคะพี่น้อง นี่ถ้าเราถอยออกไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังอีเนาะจ้ะพี่น้องมันใกล้เกินไปเป็นตะยานเนาะจ้ะ เขายังถ่ายรูปมีแล้วอยู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวอีกสักพัก ก็จะมีการ จุดนะคะพี่น้อง บรรยากาศเป็นทุ่งนานะจ๊ะพี่น้องพูนก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะคะ ส่วนไกลๆพูนก็จะเป็นภูนะคะพี่น้อง เป็นภูเขานะคะถ้าเกิดบั้งไฟตกมากก็จะตกไปที่ภูเขาแล้วก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาแต่ว่ามันก็แบบว่ามันไหม้เรียบร้อยแล้วนะคะมันถึงตกลงมานะจ๊ะ ถือว่าเพิ่น safe อยู่นะคะ นอกจากอันไหนที่ร่มไม่กลางร่มไม่กลางก็จะ ตกแห้งแล้วก็เร็วนะจ๊ะพี่น้องแต่ก็มันไม่มีไฟแล้วนะคะพี่น้องไฟมันไหม้หมดแล้วนะจ๊ะ บั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกกำลังระจุดจ้าพี่น้อง ถ้าเพิ่นส่งสัญญาณก่อนนะจ๊ะ พร้อมที่จะจุดแล้วจ้าบั้งไฟ20 ล้านบั้งแรกนะจ๊ะของมื้อนี้จ้ะของปีนี้นำจ้ะ ขออภัยค่ะพี่น้องมีเว้นบั้งไฟ20 ล้านนะจ๊ะบั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกจ้า แต่ว่ามันน่ากลัวอีหลีนะคะพี่น้องบั้งไฟ20 ล้านถ้าอยู่ใกล้เป็นตาย้านเนาะค่ะ จุดพลุแล้วค่ะ จุดแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานจ้า หมุนแล้วจ้าหมุนแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้ว โอ้โห ทีมงาน ป้าสาวผู้ไทยลุ้นจะว่าหัวใจจะวายค่ะพี่น้องอย่ามันแตะเนาะค่ะ
โอ้สุด
เพราะมันหมุนแห้งแห้งเนาะจ้ะ โอ้โหสวยงามมากปีนี้ ปีกายนี้ก็10 ล้านเนี่ยสวยงามค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งมันลงมาเนาะค่ะ กลางร่มเรียบร้อยค่ะพี่น้องเสร็จสมบูรณ์เนาะค่ะ ประสบผลสำเร็จไปค่ะปีนี้
บังไงก็คือบ่สูงเลยนี่คือบังหน่อย
ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะพี่น้องปีนี้บั้งไฟ10 ล้านบั้งแรกนะคะ
200ขึ้นแล้วนะ
ทีมงานเพิ่นนะคะ
ติ่งๆนะครับ เบาเป็นเบา ติ่งติ่ง บอกยุโกแล้วเอาแล้วครับ ลงนี้ละ
มีร่มก็ลงนี่แล้ว
ลงเดิน
สวยงามมาก แต่มันลงเสริงโหนะคะพี่น้องมันต่ำโหบอกค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวลมก็พัดไปเนาะค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นลูกของเก้า หาเบิ่งบัง
บั้งไฟลงอย่างสวยงาม
เนี่ย เขาไปซุ่มมันนะ
บรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศบุญบั้งไฟตะไลล้าน บ้านกุดว่า ปีนี้คึกคักเหมือนเดิมนะคะเหมือนเช่นทุกปีนะคะ สาวผู้ไทยก็ได้มาเป็นปีที่2นะคะเพราะว่าขึ้นฮอดนะคะพี่น้องความยิ่งใหญ่อลังการหนึ่งเดียวในโลกนะจ๊ะ บั้งไฟแสนค่ะพี่น้องสาวผู้ไทยก็ย่านยาน <laughs> ลบอยู่บังเกอร์นี่แหละค่ะพี่น้อง จุดแล้วจุดแล้ว ลบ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  ขึ้นไปอย่างสวยงามค่ะพี่น้อง ส่วนมากบั้งไฟแสนไม่ค่อยได้ปัญหานะจ๊ะ โอ้โหขึ้นสูงมาก ป้าสูงอีหลีครับพี่น้อง โอ้โห ป้ายังขึ้นอีกอยู่พวก โอ้กำลังลงมา ล่มจะกลางไหม ขึ้นสูงอีหลีครับพี่น้อง บั้งแสนบั้งต่อไป กำลังเช็คความพร้อมค่ะพี่น้อง
รอบหลังนี้มีแมสบั้งไฟแสนนะคะพี่น้องสาวผู้ไทยว่าผิดค่ะพี่น้องบั้งไฟล้านเนาะจ้า
ยาวไปยาวไปว่ากัน
ความพร้อมหน้าละพร้อมแล้วนะคะพี่น้องเตรียมจุดได้เลยนะจ้าถ้าส่งสัญญาณนี่ค่ะ
หลบไม่ทันนะ จุดแล้วจ้าตอนนี้จุดแล้วว้าวเป็นตาย้านค่ะพี่น้อง แต่ก็อย่าเบิ่งนะคะ หมุนแล้วค่ะหมุนแล้ว พี่น้องเอ้ย หมุนระทึกจนหัวใจจะวายพี่น้องยางมันแตกแล้วค่ะ เพราะว่ามัน หมุนช้า มากมันน่านหมุนเนาะค่ะพี่น้อง โอ้เขาผู้ไทยได้อยู่เคยจนว่า โอ้ขึ้นหมุนช้ามากค่ะพี่น้องพูด ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไปอย่างสูงสุดค่ะพี่น้องสวยงาม เสร็จสมบูรณ์กางร่มเรียบร้อยค่ะพี่น้อง โอ้แต่ว่าตอนขึ้นที่แรกเดี๋ยวเป็นตะยานแห้งเนาะค่ะหัวใจจะวาย สนุกระทึกใจค่ะพี่น้อง
ไฟร้านเข้าไม่ได้นะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะว่ารถไฟขนไฟเข้าไปไม่ได้รถท่านผู้ชม
นี่เป็นบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศบุญบั้งไฟปีนี้นะจ๊ะ บรรยากาศคึกคักเหมือนเดิมคนหลายคือเก่านะจ๊ะ
ขบวนแห่บั้งไฟตะไล10 ล้านมาแล้วจ้ะพี่น้องกำลังเคลื่อนขบวนเข้ามาเนาะจ้ะ ไปถ้าไปชม นำกันเนาะจ้ะ